ฉันกับคุณเค้ก เราเป็นแฟนกันแล้ว ฉันบอกรักเธอ และตอนนี้คุณเค้กก็ย้ายเข้ามาอยู่ใกล้ๆ ที่ทำงานของฉันหรือร้านคาเฟ่แห่งนี้ คุณเค้กมักจะมาหาฉันเกือบทุกวัน เธอจะมาสั่งขนมหรือเครื่องดื่ม แล้วก็นั่งคุยเป็นเพื่อนฉัน และบางทีก็มาเรียกลูกค้าแทนฉันด้วยในวันที่ฉันไม่สบาย หรือในวันที่ฉันต้องไปทำธุระที่อื่นจริงๆ คุณเค้กก็จะช่วยดูแลร้านให้ ฉันไม่ได้ให้เธอมาเป็นหุ้นส่วน หรือมาเป็นผู้จัดการของร้านเรา เพราะฉันยังไม่จำเป็นต้องมีคนมากขนาดนั้น ร้านคาเฟ่ของฉันยังเป็นคาเฟ่เล็กๆ ยังไม่ได้ขยายสาขา และธุรกิจกำลังค่อยเป็นค่อยไป ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ลุ่มๆดอนๆ แต่คุณเค้กทำให้ร้านนี้มีสีสันมากจริงๆ อาจจะเพราะว่าฉันคิดไปเองก็ได้ ฉันไม่ได้ปิดบังทุกคนว่าฉันคบกับเธอ เราเป็นแฟนกัน ในเมื่อข่าวของฉันกับคุณเค้กออกไปแล้ว พวกเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปแบบนั้น และไม่ได้สนว่าคนอื่นจะคิดยังไง สุดท้ายฉันกับคุณเค้กก็รู้ว่า คนที่เราควรจะใส่ใจก็คือ เราทั้งสองคน หัวใจของเราทั้งสองคนที่ให้ความเป็นส่วนตัวของกันและกัน แต่คนอื่นจะมองเข้ามายังไง ฉันกับคุณเค้กก็ไม่ได้เก็บมาเดือดร้อน ลูกน้องทุกคนในร้านรู้ว่าฉันเป็นแฟนกับคุณเค้ก เธอดูสดใสมากขึ้น มากกว่าตอนที่เธอทำงานที่บริษัทเก่า และดูเหมือนจะมากกว่าตอนที่เธอเคยเป็นนักแสดง บางครั้งคนเราก็ทำอะไรอย่างที่ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองฝัน แต่นั่นก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่จะนำพาเราไปยังอีกความชอบและความฝัน หรือไปยังการค้นหาตัวตนอีกรูปแบบหนึ่ง ในช่วงเวลาของชีวิต ในแต่ละจังหวะ ถ้าฉันมีโอกาสที่จะรักเธอ ฉันคงไม่อาจจะปิดกั้นหัวใจ หรือปล่อยเธอไป เพราะแรงกดดันจากคนอื่น ฉันว่าเราต้องให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ข้างๆเรา ก่อนคนอื่น และให้ความสำคัญกับตัวเราเองด้วย ไม่ใช่เอาแต่เห็นแก่คนอื่น จนไม่รู้จักรักษาความเป็นส่วนตัว และความสัมพันธ์ของคนใกล้ชิด โดยให้ความสัมพันธ์กับคนนอกมากเกินไป ฉันรู้สึกเข้มแข็งขึ้น และเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่เหงาอีกแล้ว นับจากที่แม่เสียไป คุณเค้กได้มาอยู่เป็นเพื่อนฉันที่นี่ เรายังคุยกันทุกอย่างเหมือนเดิม คุณเค้กดูเหมือนเด็กที่กำลังเติบโตขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เธอเหมือนได้เกิดใหม่ และได้ทำในสิ่งที่ชอบ ส่วนฉันเองความจริงแล้ว ฉันก็ไม่รู้ว่าการเปิดร้านกาแฟเนี้ยใช่สิ่งที่ฉันชอบจริงๆหรือเปล่า ฉันอาจจะเจอสิ่งที่ฉันชอบ สิ่งที่ใช่มากกว่านี้ในอนาคตก็ได้ แต่ฉันก็พอใจกับการที่ฉันมีหลักแหล่งแห่งที่เป็นของตัวเอง อย่างน้อยร้านนี้ก็ทำให้ฉันยึดติดอยู่ได้ เป็นแหล่งพักพิงให้กับฉัน และก็เป็นศูนย์รวมของผู้คนที่จะเข้ามาพบปะพูดคุยกัน และมีคนมากมายนัดกัน แล้วก็เจอกันที่นี่ ฉันรู้ดี ทุกอย่าง เป็นพื้นที่ของเราและของทุกคน ร้านค้าก็เหมือนกัน เป็นที่สาธารณะก็จริง แต่มันก็ยังมีเจ้าของ มีพื้นที่เฉพาะตัวของใครของมัน และมีทำเลของกลุ่มคนที่นัดพบก็ไม่เหมือนกัน ในเช้าวันหนึ่ง ฉันเปิดร้านแต่คนยังไม่เข้า ฉันเปิดร้านแต่เช้าลูกน้องยังไม่มากันเลย ฉันนั่งอยู่ที่เก้าอี้ และคุณเค้กก็เข้ามาหาฉัน ฉันรู้ว่าเราเป็นแฟนกัน แต่ฉันไม่นึกว่าเธอจะเข้ามาจูบฉันตอนนั้น เธอบอกว่าเธอขอบคุณที่ฉันคอยช่วยเธอ และถ้าไม่เป็นเพราะว่าฉันเป็นกำลังใจให้เธอ เธออาจจะไม่กล้าทำตามความฝัน หรือตัดสินใจอะไรบางอย่างในชีวิต ที่เธอเป็นแบบนี้อย่างกล้าหาญก็เพราะว่าฉันด้วย ที่เธอกล้าจะบอกสื่อว่าเธอเป็นอะไร และไม่สนใจเรื่องในอดีตของเธออีก คุณเค้กคะ คุณจูบฉัน คุณน่ารักกับฉันเสมอ ฉันเองต้องขอบคุณคุณด้วย ถ้าไม่ได้เจอคุณ ฉันคงไม่ได้มีความรักอีกครั้งหนึ่ง ฉันนึกว่าตัวเองจะไม่สามารถมีความรักได้แล้ว หลังจากที่ฉันเลิกกับแฟนเก่า ฉันไม่คิดที่จะมีความรักอีกจนกระทั่งเจอคุณ ฉันไม่รู้ว่าความรักของเราจะเป็นยังไงต่อ แต่ฉันก็เลือกคุณ และฉันอยากจะอยู่ข้างๆคุณ ฉันก็แค่อยากอยู่กับคุณ เพราะฉันรู้ว่าเดี๋ยวคุณต้องเปิดร้าน และลูกค้าต้องเข้ามา ตอนนั้นเราก็จะทำแบบนี้ไม่ได้ ฉันแค่อยากจะจูบคุณตอนที่ลูกค้ายังไม่เข้าร้านนะคะ คุณเค้กอย่าพูดเล่นแบบนี้สิคะ ฉันเขินนะคะ ฉันก็เขินเหมือนกัน แต่เดี๋ยวอีกหน่อยคุณก็คงชินที่ฉันจูบคุณอย่างนี้ เพราะฉันอยากจะทำมันทุกวันเลยล่ะ คุณเค้กแล้วก็ไม่เอานะคะ เดี๋ยวลูกน้องก็มาถึงร้านแล้ว ปล่อยฉันก่อนสิคะ คุณเค้ก ฉันไม่นึกว่าฉันจะได้รักกับคุณแบบนี้ คุณน้ำหวาน ฉันดีใจที่ได้มีคุณเนี่ย คุณรู้ไหมตั้งแต่ฉันเดินเข้าร้านนี้มา ฉันก็รู้สึกเลยว่าเราสองคนต้องได้เป็นแฟนกันแน่ๆ ตอนนั้นฉันคิดแบบนั้น ในใจแต่ไม่กล้าบอกคุณ ความจริงแล้วฉันกะจะจีบคุณตั้งแต่วันแรกแล้วที่เราเจอกัน แต่ฉันไม่รู้ว่าคุณจะชอบฉันหรือเปล่า จนคุณให้โอกาสฉันนะสิ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าคุณคิดจะจีบฉันตั้งแต่แรก ฉันไม่รู้ตัวมาก่อนเลยอะค่ะ ฉันเองไม่นึกว่าฉันจะคบกับคุณได้ แต่ตอนอยู่กับคุณคุณทำให้ฉันมีความสุข ฉันชอบคุณจริงๆ ฉันก็ชอบคุณเหมือนกันน้ำหวาน ถ้างั้นปล่อยฉันก่อนสิคะ เดี๋ยวฉันจะเปิดร้านแล้ว เดี๋ยวคนอื่นจะสงสัยว่าทำไมวันนี้ฉันเปิดร้านช้าจัง แต่ถึงยังไงทุกคนก็รู้ว่าเราคบกัน มันก็จริงอะ แต่ช่วยอย่าให้ใครมาเห็นคุณทำแบบนี้ได้ไหมคะ ฉันอยากจะเก็บเอาไว้ให้เรารู้กันแค่สองคน โดยเฉพาะเรื่องนี้ เรื่องที่ฉันจูบคุณแบบนี้เหรอคะ ฉันรู้ค่ะ ฉันไม่ทำให้ใครเห็นหรอก เพราะว่าฉันไม่อยากให้ใครเห็นสีหน้าคุณตอนเขินฉันแบบนี้ ฉันก็อยากจะเก็บคุณไว้ให้ฉันดูคนเดียวเหมือนกัน คุณเค้ก พอแล้วล่ะค่ะ ฉันกับคุณเค้กมักจะหยอกล้อกันในตอนเช้า จากนั้นเมื่อลูกค้ามาถึง เราก็จะทำเป็นปกติ ฉันเปิดร้านทั่วไป แล้วก็รับลูกน้อง บริหารร้านอย่างเดิม มันเหนื่อยจริงๆนะ แต่ก็มีความสุข และตอนหลังจากเลิกงาน พอปิดร้านแล้ว ฉันกับคุณเค้กก็อยู่ที่นี่ด้วยกัน ฉันเปลี่ยนคาเฟ่เป็นบ้านฉันจะได้ไม่ต้องเดินทางไกล และบางครั้งคุณเค้กก็มาพักอยู่ด้วยกันที่นี่ด้วย ฉันมีความสุขจริงๆ ไม่รู้ว่าช่วงเวลานี้จะนานแค่ไหน ร้านนี้ก็ทำให้ฉันได้พบเจอคุณเค้ก เป็นโชคชะตาของพวกเราสองคนที่ทำให้เราได้มารักกัน คาเฟ่ของฉัน ที่ที่เราได้อยู่ด้วยกันแค่สองคน เรื่องราวก็จบลงตรงนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็คอมเมนต์ข้างล่างเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราได้ทำคลิปการ์ตูนสนุกๆให้ทุกคนได้ดูกัน และติดตามพบเจอกันในเรื่องต่อไปได้เลยจ้า